มาดูเรื่องของการลงทุนในไทยบ้างครับ กับเรื่องของ 7 บริษัทแบตเตอรี่ EV
ถูกต้องครับ รถ EV ครับเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนนะครับให้ใช้กันแล้วหัวใจหลักของการใช้ EV นั่นคือแบตเตอรี่นั่นเองครับ 7 บริษัทจีนครับพร้อมลงทุนนะครับผลิตเซลล์แบตเตอรี่ในไทยคาดเฟสแรกกว่า 30,000 ล้านบาทด้วยกันครับ นายณฤทธิ์เทิดสถิรศักดิ์ครับเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน BOI เปิดเผยครับว่าจากการนำคณะเดินทางไปพบผู้บริหารของบริษัทผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำระดับโลกจากจีน 7 รายครับ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 เมษายน 2567 นะฮะที่มณฑลฟูเจียนนะครับและมณฑลกวางตุ้ง สาธารณรัฐประชาชนจีน พบว่าทุกบริษัทเนี่ยมองเห็นโอกาสทางธุรกิจในไทยครับและให้ความสนใจอย่างมากต่อมาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อผลิตแบตเตอรี่ระดับเซลล์สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าและระดับกักเก็บพลังงานที่ BOI เพิ่งออกมาเมื่อเร็วๆนี้โดยผู้ผลิตแบตเตอรี่ทั้ง 7 รายครับมองว่าประเทศไทยมีจุดแข็งหลายด้าน โดยเฉพาะครับการที่รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่ชัดเจนและต่อเนื่องจะทำให้มีความต้องการใช้เซลล์แบตเตอรี่จำนวนมากในอนาคตนั่นเองนะครับ
จะเห็นได้ว่านะครับตลาดยานยนต์ไฟฟ้าเติบโตอย่างก้าวกระโดดทั้งรถยนต์ BEV PHEV และ HEV อีกทั้งภาครัฐครับมีการสนับสนุนครอบคลุมยานยนต์ไฟฟ้าทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งรถยนต์กระบะไปจนถึงรถบัสรถบรรทุกและเรือไฟฟ้า ซึ่งจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เป็นส่วนประกอบ ขณะที่ประเทศไทยมีความพร้อมทั้งด้านโครงสร้างพื้นฐาน พื้นที่รองรับการลงทุน บุคลากร และมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ ผู้ผลิตแบตเตอรี่จึงมองเห็นโอกาสที่จะเข้ามาผลิตเซลล์แบตเตอรี่ในประเทศไทย และบางรายจะผลิตต่อเนื่องไปถึงขั้นปลายทางคือโมดูลและแบบแพ็คนั่นเองนะครับ